สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเปลี่ยนท้ายสั้นนะครับก็วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนกับ CBR650R นะครับตัวปี 2019 กับ 2020 นะก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเปลี่ยนท้ายแม่เหล็กนะครับพร้อมขายึดเฉพาะรุ่นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวท้ายแม่เหล็กนะครับพร้อมขายึดอย่างที่ผมบอกนะจะเป็นขายึดตัวนี้ เขาก็จะทำมาให้พอดีเข้ากับตัวใต้ท้องรถแบบนี้เลยนะครับ มันจะครอบตัวนี้แล้วก็ยึดกับรูเดิมทั้งหมด 4 จุดตรงนี้ได้เลยครับ เราสามารถใช้น็อตตัวเดิมมายึดได้เลยนะ ก็อันนี้นะผมประกอบตัวไฟเลี้ยวไว้ก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะติดตั้งกัน ตัวไฟเลี้ยวนี้เราแค่ยึดประคองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาปรับ ตัวไฟเลี้ยวแล้วก็ขันแน่นอีกทีหนึ่งนะ ก็สายไฟนะครับสายไฟแล้วก็ ร้อยผ่านมาด้านนี้ได้เลย แล้วก็อันนี้เราจะมาติดตั้งกันเลยนะครับ ก็ตัวสายไฟทั้งหมดเนี่ยเราก็ร้อยเข้าในรูตรงนี้ได้เลยนะ นี่สำหรับตัวสายไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลย สำหรับอันนี้เนี่ยผมก็จะมาติดตั้งตัวปลั๊กเสริมให้ดูกันนะครับจะเป็นปลั๊กตัวนี้ ไว้สำหรับต่อตัวไฟเลี้ยวแต่งนะครับแล้วก็ไม่ต้องตัดปลั๊กของไฟเลี้ยวเดิมนะครับเราใช้หัวตัวนี้เสียบแทนได้เลยนะครับก็สำหรับตัวปลั๊กเนี่ยมันจะอยู่ใต้เบาะคนนั่งนะผมก็มาติดตั้งให้ดูกันนะครับ สำหรับปลั๊กตัวไฟเลี้ยวนะครับก็จะมี2ข้างนะครับจะเป็นข้างซ้ายกับข้างขวานะครับมันจะเป็นคนละสีกันส่วนตรงกลางนี้จะเป็นปลั๊กของไฟส่องป้ายทะเบียนนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะอันนี้จะเป็นตัวปลั๊กเสริมครับแล้วก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้แล้วก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาติดตั้งตัวท้ายกับไฟเลี้ยวให้ดูอีกทีนะครับแล้วก็ตัวขาไฟเลี้ยวเนี่ยจะมีหัวแจ็คเข้ามาเสียบกับตัวปลั๊กต่อนี้ได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะขายึดเนี่ยเขาจะทำมาให้พอดีกับช่องของท้ายนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันก็จะพอดีกับรอยเว้าของแฟริ่งของรถนะครับ นี่ก็การติดตั้งง่ายๆนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ผมติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวสายไฟเลี้ยวกันดีกว่าครับ สำหรับสายไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ต่อเสียบเข้ากับปลั๊กได้เลยนะครับก็ สายขั้วลบเนี่ยก็จะเป็นสายสีดำนะเราก็เสียบเข้ากับ สายสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับสายขั้วบวกแล้วก็เสียบเข้ากับสีเขียวนะครับ ก็ถ้าเราใช้ปลั๊กต่อเนี่ยมันก็จะ ติดตั้งง่ายนะครับเราไม่ต้องไปตัดหรือว่าแปลงเพิ่มกับ ตัวเดิมนะครับมันจะได้ไม่เสียรถด้วยนะครับ ตอนนี้นะผมก็เสียบปลั๊กไว้นะครับ ก็สำหรับปลั๊กต่อก็ใช้งานง่ายนะครับเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะก็เดี๋ยวผมจะมาติดตัวไฟเลี้ยวให้ดูกันนะครับ ก็อันนี้ก็เราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวท้ายแม่เหล็กพร้อมขายึดนะก็อย่างที่ผมบอกนะท้ายแม่เหล็กเนี่ยเราสามารถพับเก็บได้เลยนะครับ เวลาพับเก็บมันก็จะแนบกับตัวรถแบบนี้นะครับ ก็จะไม่สั่นหรือกางออกเองนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ผมก็กางออกไว้ให้นะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวกับปลั๊กต่อที่ผมต่อให้ดูนะเดี๋ยวผมก็จะเปิดตัวไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ ตัวไฟเลี้ยวก็จะติดปกติเลยนะครับเราไม่ต้อง ตัดสายตัวเดิมออกนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งกันเองได้ง่ายๆนะครับก็ทำอย่างที่ผมแนะนำได้เลยนะสำหรับชุดนี้ก็เป็นมาของ ตัวเฉพาะรุ่นอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว ก็สำหรับวันนี้การติดตั้งตัวท้ายแม่เหล็กนะครับพร้อมขายึดของ CBR650R ปี 2019 กับ 2020 นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ในคลิปต่อไปอยากให้ผมติดตั้งกับรถรุ่นไหนอีกก็แนะนำหรือคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาติดตั้งให้ดูกันเพิ่มนะก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของทางร้านกันด้วยนะครับ